เสียดายก็จะทำไงล่ะ นะพี่น้องเนาะ เอาเลยล่ะอ่ะ ตัดแล้วจ้า ล่วงปล่อยๆไปแล้วไปแล้ว ยังยาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังใดพี่น้องจ้าป๊าป๊าด ยังยาวอยู่โอ้ยตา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 ย เลี้ยงมาตั้งหลายปีพี่น้องเลย ถ้าตัดแล้วก็ต้องเดินหน้าเนาะพี่น้องเนาะอะ ต่อจ้าต่อ เอาจริงเอาจริงนะจ๊ะพี่น้องจ้ามันต้องตัดแล้วทีนี้ มาต่อนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกันเด้อโอ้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  ตายตายตายฉัน เป็นจังใดเนาะ เป็นจังใดพี่น้องโอ้ย ดูผลงานพี่น้องจ๋านี่ ออกมาแล้วจ้า ยังยาวอยู่พี่น้องจ๋า โอ้ยยังยาวอยู่มองบ่เห็นตาเลยโอ้ยตายแล้วทีนี้ สุดยอดของความ เอาอีกสักนิดพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาบอกว่าตัดผมนะ ตัดผมเองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ดูพี่น้องดูโอ้ เหมือนเด็กปอ คือเป็นจังจี บอกคอยแน่ฉันทำอีหยังนี่ พี่น้องจ๋า ได้ซ้ำนี้จริงๆโอ้ มากไปก็เนี่ยก็จะสั่นเกินนะพี่น้องเนาะ น่าเกลียดมากเลยนะ ตายแล้วฉันเลี้ยงมาตั้งหลายปี รวยๆเฮงๆ เฮงๆเฮงๆเฮงเด้อผมทรงนี้เด้อพี่น้องเอ้ย